ดอกไม้สีสวยมาก อันนี้ต้นนี้สีชมพูค่ะ สีชมพูสวย มีผึ้งด้วย อันนี้นะคะ เราพากันมาเก็บลูกแอปเปิลน้อยนะคะ อันนี้ต้นนี้อยู่ในเมืองนะคะ ในเมืองที่เราเดินผ่านไปทำงานทุกวันนะคะ เราก็เลยแวะเข้ามาเก็บกันนะคะ มันจะมีอยู่2ต้นนะคะ ที่ มันตอนมันออกดอกมันก็สวยงามมาก แล้วตอนนี้มันกำลังออกลูกนะคะ กำลังน่าเก็บไปกินนะคะ มันก็ ดกมากเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะพากันไปเก็บ ลูกมันไปกินกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมีสาวๆนะคะ มาร่วมขบวนการกันอยู่3คนนะคะ เราก็จะช่วยกันเก็บอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปกินกับพริกกับเกลือที่ทำงานนะคะ ไปค่ะ เราไปเก็บกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ ผู้ร่วมกระบวนการนะคะ ยืนอยู่ตรงหน้าถนนนะคะ ดูต้นทางนะคะ เดี๋ยวนี่อีกคนนึงนะคะ เสื้อขาวๆนี่นะคะ คือคนร่วมเก็บนะคะ เราก็จะมีผู้ขบวนการกันอยู่3คนนะคะ เราก็จะเก็บ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกันนะคะ